อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกท่าน อารีนา
เหมือนยำหมู
ยังไม่ น้อยอ่ะ
วันนี้นะคะ คือวันสุดท้าย ของ summer ปีนี้ที่แสนสุด
เราจะเดินไปทะเลไปถ่ายรูปห้อง เดิน
ทำไมทำไม
เอาตามมาไหม แล้วกูมาไง กูจะกลับเลยด้วย
อันนี้ปูคุมปีศาจหกทับสิบสี่
คุมตัวเองให้ได้ตอนนี้คุมสติ เห็นไหม คุยงานสิบสี่ชั่วโมง เอาดี เป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อเรา
เวลาว่าง
ครูทุ่มเทแต่เราทุ่มทิ้ง ครูทำทุกสิ่งแต่เราทิ้งทุกอย่าง นี่แหละมันจะไปรอด
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่นะคะเราก็อยู่ที่สวนนงนุชนะคะอยู่ที่พัทยาค่ะ อันนี้ใครก็ได้เหมือนกัน คนละแบบ
ได้ได้คนละแบบ โอ้ยพอแล้ว
안녕하세요. 안녕하세요. ฮัลโหลฮัลโหล
มังสีโซ
这个没个嘎，这样子干嘛？小这个这个啊，这样的干嘛干嘛过来？
ที่คอยาวสุดในโลกครับ สกายวอล์กด้านบนนะครับ สามารถไปเดินได้นะครับระยะทางสกายวอล์กที่นี่ ห้า กิโลนะครับ
ไงบ้าง
Many hours later.
ถามนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางอยู่ไหนกันครับเนี่ย
อยู่ ฉะเชิงเทรา
อะไรนะ
ไม่เอาได้รอบเดียว
มารีวิว หนัง หนังอะไรนะภูมิ หนัง รับรีวิวนะครับ ผงเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มโต๊ะหมด
โคตรกรอบอ่ะ
ครับรีวิวหนังปลานะครับ
หนังปลา เหมือนคนซื้อ เหมือนคนซื้อให้กิน
three twenty-eight A M
ไม่แต่เมื่อเช้าอ่ะ ที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะได้ใครบอกว่า ตอนกินข้าว ก็นอนตอนแรกตื่นตื่นมาตาลอาบน้ำตาลลุก พี่ก็เออบอกให้ตาลมาชาร์จแบตนี้ก็นอนต่อใช่ไหมแล้วเนี่ย เหมือนมีคนมาสะกิดอ่ะ พี่ก็เลยพี่ก็เลยรู้ก็แรกเห็นตาลอยู่ตรงหน้ากระจก แต่คือพี่นอนอยู่บนเตียงไงแต่แบบมาสะกิดไหล่พี่อะแต่ข้างพี่ไม่มีใครนอน มีแต่กวางที่นอนอยู่อีก ตรงฟูกอะ แต่มาสะกิดฝั่งซ้ายไง
ครับก็ถึงแล้วครับ กลับมาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย เป็นการเดินทางยาวนาน นานเกิน นั่งรถตั้งแต่เที่ยง
ครับ
พูดผิดดิ
จบแล้วครับทริปสุดท้ายของม หก